ษตรกรที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนครับ บนเวทีนี้ก็จะมีในเรื่องของ Off and QC ที่จะเป็นในเรื่องของการโชว์งานโดยเฉพาะที่น่าสนใจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแปรรูปในเรื่องมาตรฐานต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเชฟที่ถ้วยรางวัลเนี่ย
จะห้ามว่าฮัก เท่าไรตอบได้หรือยัง จะห่วงเท่าไร
มารังสรรค์อาหารที่น่าสนใจตลอด
เท่าไรตอบได้หรือยัง
3 วันเลยนะครับส่วนข้างล่างก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ
เท่าระยะทาง
การช้อปปิ้งต่างๆมีบูธต่างๆที่มาออกร้านข้าวจากทั่วทุกมุมในทั่วประเทศเนี่ยที่จะมาโชว์แล้วก็มาร่วมแข่งขันในงานนะครับมีการเรียนเมนูต่างๆที่เกี่ยวกับข้าวที่เราได้เห็นมีการ training ข้าวมีการนำข้าวมาปรุงหลากหลายแบบมาทำเมนูให้เราช้อปปิ้งตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสวยงามเรื่องสุขภาพเรื่องความนุ่มความหอมต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวลองดูในงานนะครับงาน
ไปกับ ดวงจันทร์ คนเก่งตื่นแล้ววันนี้คนเก่งไม่ร้องเลย แต่งตัวไปโรงเรียน
Inspire Rice Standard นะครับไม่ใช่งานของกรมการข้าวหรือไม่ใช่งานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่เป็นงานของพวกเราทุกคนนะครับอยากขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจนะครับเข้าร่วมงาน Inspire Rice Standard นะครับระหว่างวันที่ 28 29 30 มิถุนายนนี้ที่ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับถนนสุขุมวิทอยากให้มามีส่วนร่วมร่วมกันในการผลักดันข้าวดีมีคุณภาพนะครับซึ่งจะต่อยอดไปสู่การเพิ่มมูลค่าและราคาข้าวที่เพิ่มสูงขึ้นและก็จะบอกกลับไปสู่รายได้ของเกษตรกรอย่างยั่งยืนครับขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานร่วมกันนะครับแล้วทุกท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆมากมายที่ทางเราได้เตรียมไว้ให้ครับ
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งใน1ชั่วโมงไหม L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า 50 เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน1ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคยพร้อมแบบซองลองเลย L'Oreal Paris งานเสร็จแล้ว
โฟกัสโอเมก้าสูตรใหม่มี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมในอาหาร PBS
น้องขิมแต่งตัวไปโรงเรียนครับลุงลุงป้าป้า วันนี้เก่งจังเลยตื่นแต่เช้าไม่ร้องเลย ฝากลุงลุงป้าป้ากดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องขิมด้วยนะ น้องขิมไปเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งมากคุยเก่งยิ้มเก่งแล้วก็เป็นเด็กร่าเริง สวัสดีลุงป้าป้าหน่อยสวัสดีก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยอย่านี่ยิ้มหวานเด้อ <laughs> บ๊ายบาย